คือถ้าตามตอนนี้ก็คือ คดีสิ้นสุด นะครับ ก็คืออย่างที่ทาง ท่านอัยการว่าเมื่อวานนะครับถ้ามีหลักฐานใหม่ หรือมีทางผู้เสียหายนะครับหรือญาตินะครับซึ่งจะไปฟ้องร้องเองเนี่ยก็คงไม่ตัดสิทธิ์นะครับ
แสดงว่าเหลือช่องทางเดียวเลยถูกไหมครับคือญาติของผู้เสียหายต้องไปยื่นฟ้องต่อศาลโดยตรง
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า มันมีความชัดเจนโดยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 147 เนี่ยนะ บัญญัติไว้ชัดเจนว่า เมื่อมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีแล้วนะครับห้ามมิให้ทำการสอบสวนเกี่ยวกับบุคคลนั้น ในเรื่องเดียวกันนั้นอีก เว้นแต่นะครับเว้นแต่จะได้พยานหลักฐานใหม่ อันสำคัญแก่คดี ซึ่งน่าจะทำให้ศาลลงโทษผู้ต้องหานั้นได้นะครับก็บัญญัติไว้ตามกฎหมายนะครับ
หากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าได้มีการกระทำผิด การกระทำผิดแบ่งเป็นสองลักษณะคือ 1 การกระทำความผิดที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะ 2 กระทำความผิดทางด้านวินัย นะซึ่งขณะท่านผบ.สั่ง ให้ดำเนินการโดยให้เด็ดขาดให้เสนอท่านนะครับใครทำผิดก็ ดำเนินการเด็ดขาดผิดอาญาก็ดำเนินคดีทางอาญาส่งปปช.ไปนะครับส่วนผิด วินัยก็ให้ลงทัณฑ์ทันทีนะครับซึ่ง เมื่อปี 59 เราท่านในสมัย ผมเป็นรองผู้บัญชาการนครบาลเนี่ยเคยตรวจสอบข้อเท็จจริง กับตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนในคดีนี้แล้ว แล้วพบว่าได้กระทำผิดละเว้นการปฏิบัติ ในบางขั้นตอน ซึ่งเราได้ส่งไปที่ปปช.แล้วนะครับ แล้วปปช.ได้มีมติออกมาแล้วว่าเป็นการกระทำผิดวินัย นะครับแล้วก็ส่งกลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเราได้ลงโทษกักขังภาคทัณฑ์ ไปแล้วหลายรายและยุติเรื่อง ในบางท่านที่ได้เกษียณอายุไปแล้วนะครับ
สรุปว่าไอ้ส่วนของบอสเนี่ยจบไปแล้วตลเรามาดูในส่วนของตำรวจเราเองว่าใครผิดขั้นตอนตรงไหนอย่างไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ส่วนการรื้อฟื้นคดีอาญาเนี่ย ตามที่ท่านผู้บัญชาการสมชายพูดนะครับก็ หากมีหลักฐานใหม่อันนำมาซึ่งศาลสามารถลงโทษได้เราก็มี สามารถที่รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ครับ